สวัสดีครับผมฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าช.วิมลศิลป์ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
119
เรามาแทนแล้วก็มาแทนเนี่ย จริงๆเราต้องชกกับใคร
ถ้าถามว่ามาแทนไหมก็เขาก็มวยในรายการเหมือนกันครับ
วันนี้เจอใครเจอกับ
เจอกับเพชรจักรจันทร์
เป็นจักรจันทร์ ช.5 พยัคฆ์เก่านะ
ครับผม
ตัวนี้เขาอยู่สองสมัยเป็นไงร้อยเท่าไหร่วันนี้119 เรามาแต่เหยียบตาช่างเมื่อกี้เป็นไงตอนสอบอะ
119 120 ก็สอบเกินจุดสี่
เกินจุดสี่ตอนนี้ผ่านแล้วซ้อมอยู่กับเกียรติทรงฤทธิ์เหมือนเดิมนะกี่วันซ้อมมา
ผ่านแล้ว ครับ ก็ไฟนี้3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์เราซ้อมลูกไหนมาลูกแข้งซ้ายมีอยู่แล้วไม่ต้องซ้อม
ครับก็
ซ้อมนี้
<laughs> เสริมแข้งซ้าย
เหรอ
มีหมัดมีศอกเสริม
เสริมหมัดขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูง165
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไป59ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้อายุ19
3 ไฟหลังนี่ชนะรวดหมดไหม
ชนะ
วัน3 ไฟหลังนี่119หมดเลยปะ
120
110 120 119รอบนี้119เราต้องคุมไหม
ก็ทำ
สัก5 โลได้ไหม
4 โลครับ
4 โลก็ปกติ 4-5 โลนี่มันธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ชกมวยมาสัก100 กว่าได้ไหมเนี่ย150ถึงไหม
ไม่ถึงครับ
100มีแน่นอน
ครับ
ถึงนะ เพชรจักรจันทร์นี่เราคิดว่าน่าจะเตี้ยกว่าเราหน่อยมั้งเตี้ยกว่าไหม
เขา
หรือไม่น่าเตี้ย
ไม่น่าจะเตี้ย
เห็นเขามีอะไรบ้างเพชรจักรจันทร์เนี่ย
ก็มีเข่ามีซ้ายเหมือนกัน
แก้มาแล้วเทรนเนอร์ที่ค่ายแก้มาอย่างดีนะ
ครับ ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็วันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับฤทธิเดชครับ
เพชรจักรจันทร์ ช.5 พยัคฆ์
เพชรจักรจันทร์ ช.5 พยัคฆ์แต่ว่ามาอยู่สอสมัยนะฮะวันนี้พิกัดอะไรได้2 ปอนด์เลยเหรอ
ครับ
100 121 ล่าสุดเราชก100เท่าไหร่
121 ล่าสุด ชก122
เวทนี้ถ้าต่อมันมีผลไหมหรือไม่มีผล
ก็ มันสบายสบายครับ
คือเราได้2 ปอนด์เราคิดว่าเราได้เปรียบไหมอ่ะ
ก็ยัง
ยังต้องขึ้นเวทีก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าให้นวดซ้อมมาดีรอบนี้
ครับซ้อมดีครับ
train อะไรมั่งอ่ะ train อะไรมั่งมารอบนี้
ก็
train อย่างเช่น
พยายาม train หมัด train ศอกครับ train เข่าครับเอาไปสู้ในครับ
train มาเล่นต่อ แล้วก็ สู้ในเอาในไปสู้กับไอ้ฤทธิเดชวันนี้นะ
ครับ
ถือว่าขึ้นชั้นเลยนะ เราสูงเท่าไหร่
สูง172ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปล่อย58
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
20
3 ไฟหลังเป็นไงสดเนี่ย
ครับ
สดไหมชนะรวด
รวด
ชนะล่าสุดชนะใคร
แสนเอกครับ
ที่
อ้อมน้อยครับ
ออมน้อย
แชมป์ช่องสาม
แล้ววันนั้นร้อยเท่าไหร่
122
122วันนี้121นะ
ครับ
ก็ถือว่ายังโลนลงมาหน่อยนะ
ครับ
นิดหน่อยใช่ไหมไม่มีปัญหาวันนี้ร่างกายพร้
ครับ
อมมาทะ แข้งซ้ายเขาเป็นไงแข้งซ้ายที่เด็ด
ก็เพลงสายก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ
กันแก้ยัง นี่เทรนเนอร์แก้ยัง
ก็แก้มาแล้วครับแก้มา
แก้นะไม่โดนแข้งซ้ายนะวันนี้นะ
ครับ
ลูกเบิ้ลไม่มีนะ ลูกเบิ้ลในบล็อกได้หมดนะ
จะพยายาม
เอา โอเคเอาฝากให้ข่าวเชียร์หน่อย
ฝากแฟนคลับทั่วประเทศเชียร์ด้วยครับไฟนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ฤทธิ์เดชไม่น่าได้เตะ
โอเคครับขอบคุณมาก